ครับเราก็ทำเฟรมด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็ใช้ม่านลูกปัดเนี่ยห้อยอยู่ด้านหน้านะครับก็จะทำให้มีความรู้สึกว่าอ๋อ
อืม กิ๊บเก๋
อ๋อ
มีห้องสองห้องละ
ใช่มันหลอกตากันนิดนึง
นะครับส่วนด้านล่างเนี่ยก็จัดเป็นลักษณะของมานั่งนะครับสำหรับนั่งทานอาหารนะครับ
ครับ
ค่ะ
มีผ้าให้เลือกเยอะเลยครับ อันนี้ผมเลือกมาเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็จะให้มันมีเงาเงาหน่อย
อืม
เพราะมันจะได้เข้ากันกับลักษณะของห้องที่มันเป็น Oriental หรือเป็นสไตล์
ครับ
tropical ที่ออกมาทาง
ชอบสีแดง
สีด้วยเลอะยากอ๋อชอบสีแบบปี๊ดๆเลยฮะ
เอเชีย ชอบสีแดงใช่ไหมครับ
ชอบสีแดง
เนี่ยฮะแดงเนี่ยสวยเลยนะครับ
อ๋อ
แรงแรง
อ่า นะครับ ก็อาจจะมาใช้ถ้าเป็นพวกหมอนอิงอะไรต่างๆ
ครับ
ค่ะ
ได้นะครับ
เข้ารู
มานั่งในส่วนนี้เนี่ยข้างล่างก็ทำเป็นลิ้นชักด้วย
ครับ
นี่ก็คือเก็บของสารพัดอีกเช่นกัน เพราะงั้นเนี่ยไม่ได้ใช้อะไรก็ดันเก็บไปนะครับ
ใช่ครับ
โต๊ะตัวนี้ก็สารพัดประโยชน์จะนั่งเขียนหนังสือก็ได้ นั่งทานอาหารก็ได้
อือฮึ
นะครับ มีสตูอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับเวลาไม่ใช้ก็ดันกลับมา
ครับ
ห้องก็มีขนาดใหญ่
โอเค
ประหยัดพื้นที่ด้วยนะครับด้านบนของโต๊ะอาหารนะครับเพิ่มเสน่ห์ด้วยการเติมโคมไฟไปนะครับ
เท่าเดิม นะครับ พรมชิ้นก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่ต้องเลือกใหม่เลยก็คือว่าดึงสีของหมอนเนี่ยครับมาเป็นลักษณะรวมๆกัน
ใช่ครับ ครับ
ถ้าหาลายพรมที่สีโครงสร้างเป็นอย่างนี้เนี่ยเอา
อืม
อืม
มาปูนะครับ ก็จะทำให้ห้องเนี่ยสวยงามนะครับ แล้วก็มีความอบอุ่นมากขึ้นนะครับ
ครับ
ค่ะ
Coffee Table อาจจะเลือกเป็นสี่เหลี่ยมเตี้ยๆหน่อย
ครับ
นะครับ แล้วก็ให้รู้สึกเป็นสีเข้มๆนิดนึง จะได้เป็นตัวดึงสีทั้งหมดนะครับ
อือฮึ
ส่วนสำคัญบริเวณห้องนอนอะไรสำคัญที่สุดอีคิว
เตียงนอนครับที่ต้องสบายแล้วก็สวยงามนะครับ
ใช่
ใช่ไหมครับคุณเชอรี่ครับใช่นะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ครับงั้นเตียงนอนตรงนี้ใช้เป็น king size ไปเลยไหมครับ
คิงไซค่ะ
ใช่ครับที่นอนดิ้นไหมครับ
king size เลย
ดิ้นค่ะ
ใช้ผ้าคลุมเตียงสวยๆนะครับสีที่มันกลมกลืนกับโทนสีที่เราเลือกเอาไว้ตั้งแต่แรกนะครับ
ครับ ครับ
ที่สำคัญที่สุดก็คือ headboard หรือหัวเตียงนั่นเองนะครับ
ใช่ครับ
ตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่ทำให้เราเนี่ยนุ่มสบายนะครับ ใช้นั่งพิงดูทีวีได้นะครับ
อ่า
อ่านหนังสือบนเตียงได้ จัดไฟสองข้างไว้นะครับเป็นลักษณะโคมไฟไว้อ่านหนังสือได้
ครับ
และเป็นไฟ
อืม
decorate ด้วย
ใช่
ห้องได้ดูสวยงาม ทำซุ้มขึ้นมานิดนึงนะครับ ทำเป็นซุ้มไม้นะครับ เป็นกรอบขึ้นมาเป็นไม้สีเข้มนะครับ
ครับ อืม
ใช้ผ้าม่านโปร่งนะครับ
ครับ
แขวนลงมานะฮะจะเป็นเจ้าหญิงแล้วมัน
เจ้าหญิงเลยนะครับ
และที่เป็นไฮไลท์ที่สำคัญที่สุดของห้องนี้ตรงนี้เนี่ยต้องใช้ผ้าม่านโปร่งเหมือนกันนะครับ
นะฮะ
แต่ให้ทีเด็ดกันนั้นก็คือจะได้รู้สึกแบบห้องเราเนี่ย unique นะเอาเทคนิคของหนังตะลุงเนี่ยมาพิมพ์เป็นสีขาวดำเนี่ย
ครับ
ปาดลงไปบนผ้าม่านโปร่ง เพื่อให้เกิดลายเฉพาะของคุณเชอรี่
อ่า
บริเวณปลายเตียงนะครับตรงนี้เนี่ยก็คงหลีกไม่พ้นที่จะต้องทำเป็นตู้เสื้อผ้านะครับ
ครับ ใช
เพ่ราะว่าหลังจากตรงนี้ไปก็คือห้องน้ำภายในตู้เสื้อผ้านะครับ
ครับพี่
เนื่องจากว่าห้องนี้ขนาดของห้องเนี่ยไม่ได้ใหญ่มากนะครับตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าอุปกรณ์เนี่ยที่ทันสมัยแล้วก็สามารถช่วยในการประหยัดพื้นที่ต้องเอาเลือกมานะครับก็ใช้อุปกรณ์ตัวนี้นะครับที่แขวนผ้าแบบโยก
อืม ครับ
พี ดี Eco ทู นะครับจาก Home Decorative Product
อ๋อ
ครับผม
นะครับ
อืม
ตัวนี้เนี่ยจะช่วยให้เราเนี่ยง่ายๆนิ่มๆเลย
แค่แตะ
ยิ่งแขวนเยอะยิ่งดี หน้าบ้านเนี่ยถูกออกแบบให้เป็นจังหวะนะครับก็คือเป็นลักษณะของ
ครับ
ช่องสี่เหลี่ยม
ครับ
นะครับสองช่องสลับกันนะครับมันก็จะทำให้เกิดจังหวะเวลาเราเลื่อน
ใช่ครับ
พอด้านข้างของตู้นะครับ ตรงนี้มีทีเด็ดนะอี
อ๋อค่ะ
คิวเปิดด้านข้างตู้เสื้อผ้าอย่างนี้ เปิดงับอ่า
แวบ
ด้านนี้ก็ติดกระจกเงา
กลายเป็น ครับปั๊บ
ด้านข้างของตู้ทำอะไร ก็ทำเป็นชั้น
ใช่ครับ
แล้วก็เปิดไฟครับเพราะยังไงก็ต้องมีพวกเครื่องสำอาง
เครื่องสำอาง
อ่าของ
นะครับ
น้ำหอมลิปสติก blush on แป้งเปิ้งอะไร
ต่างๆนะครับ
อ่าก็
เยอะแยะ
อย่างเงี้ย
เก็บไว้ข้างๆนี้ได้เลยนะครับพอเราปิดปุ๊บตู้ก็ดูเรียบร้อยดีนะครับตัวนี้ก็ลงตัวแล้วอีคิวเราบอกว่าต้องดูทีวีใช่ไหมอ่า
มากมาย ครับ ครับ ใช่ต่อไปต้องมีนะครับทุกบ้านต้องมีทีวีนะครับแล้วก็ทำเป็นชั้นให้เลยนะครับ
ครับ ครับ
ลักษณะดีไซน์เนี่ยก็แบบว่าทำให้มันแบบเรียบร้อยนิดนึงนะครับคือปิดหน้าบานของตรงทีวีไว้นิดนึงนะฮะ
ติดอุปกรณ์มาเลื่อนไว้นิดนึงเพื่อจะทำให้ประตูของห้องน้ำและห้องครัวเนี่ยมันสามารถเลื่อนได้
ครับ
หลังตู้นะครับตรงนี้ก็จะทำให้เวลาเราทำครัวเนี่ยเราก็สามารถเลื่อนมาปิดประตูครัวได้นะครับและด้านบนนะครับสร้างเสน่ห์อีกนิดนึงนะครับนะครับก็คือใช้เป็นม่านลูกปัดห้อยลงมาและมีไฟซ่อนไว้
อื ม ยังไง โอ้ เอาละครับเราไปดูภาพรวมกันครับ
ครับ ทิปของเราก็คือว่ากระจกบานโตๆเนี่ยนะครับซึ่งเป็น focal point หรือเป็นจุดเด่นของห้องเนี่ยมันให้วิวที่สวยงามตอนกลางวันจริงๆแต่
ครับ
ค่ะ
บางครั้งเนี่ยเราก็ต้องการที่จะเป็นความเป็นส่วนตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะใช้ผ้าม่านโปร่งเนี่ยปิดลงมานะครับพิมพ์ลายสวยๆเงาที่ออกมาหรือเรียกว่าภาพ
ใช่ครับตุ้มครับ ครับ
silhouette เนี่ยมันก็จะทำให้บรรยากาศของห้องเนี่ยดูแปลกแล้วก็ดูโดดเด่นไม่เหมือนใคร
ใช่ครับผมมาต่อที่ทิปที่สองนะครับ สำหรับคนที่บ้านเนี่ยมีทรงแบบว่าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าทางลึกนะครับอยากจะให้รู้สึกว่ากว้างขึ้นนะครับง่ายมากครับด้านข้างทั้งสองข้างนะครับแปะกระจกเงาไว้นะครับแต่ถ้าเกิดสมมติคุณอยากให้มีสไตล์มากขึ้นอีกก็เป็นก็เปลี่ยนนะครับเป็นกระจกชาดำหรือว่ากระจกชาทองก็ได้ครับก็สวยไม่แพ้กันเลยครับ
ทำยังไงคิว ครับ ต้องถามความรู้สึกคุณเชอรี่แล้วครับว่าเห็นห้องที่เสร็จไปแล้วรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ครับ
ชอบเลยค่ะ
ครับ
รู้สึกว่าน่าน่าอยู่น่า
อืม ครับ
น่าอยากเข้าไปพักผ่อนเพราะว่าจริงห้องนี้เป็นห้องที่ตั้งใจว่าบางทีเราเครียดจากงานเราอยากจะเป็นห้อง
อืม
ครับ
ที่พักผ่อนมากกว่าเพราะจริงเราก็มีบ้านอยู่ที่หนึ่งเหมือนกัน
อืม แล้วคุณผู้ชมนะครับถ้าอยากจะดูห้องของคุณเชอรี่ซ้ำนะครับหรืออยากเอาไอเดียเนี่ยไปออกแบบของห้องตัวเองบ้างเนี่ยทำไงคิว
ครับ ครับ ง่ายมากเลยนะครับเข้าไปที่เว็บไซต์นี้ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี อี ซี มีเดียไทยแลนด์ ดอท คอม นะครับหรือที่ Facebook นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม นะครับ สแลช โชว์รูม TV นะครับสามารถเข้าไปฝากปัญหาไว้ได้ล่าสุดนะครับพี่ตุ้ม
ครับ
เข้าไปอ่านมีคนส่งมาเป็นภาษาญี่ปุ่นโอ้
ว่า
อ่านไม่ออกเลยครับ ตั้งแต่หัวแล้วนะครับผมก็เลยไม่รู้ว่า
<laughs> แหมคิดว่าพูดภาษาญี่ปุ่นมาแล้วจะมาอธิบายให้คุณผู้ชมฟัง
ใช่นะครับ หลายคนก็ส่งมาถามปัญหาต่างๆบ้านเป็นแบบนู้นแบบนี้ก็ได้หมดเลยเราก็ยินดีอ่านแล้วก็รับฟังนะครับแต่ของใครเจ๋งสุดๆเนี่ยเราก็จะพามาออกแบบพี่เชอรี่นี่เลยนะครับ
ครับอืม
ทุกๆสัปดาห์นะครับอ่ะกลับมาที่บ้านของตัวเองบ้างเมื่อกี้ดูไปแล้วรู้สึกว่าอยากได้บ้างสำหรับเจ้าตัวที่แบบว่าเป็นราวในตู้เสื้อผ้า
ใช่แล้วครับอืม ครับ ราวแขวนผ้าแบบโยกนะ
ใช่ครับผมผมไม่สามารถโยกขึ้นโยกลงได้แบบนี้นี่ผมสามารถจะเก็บเสื้อผ้าได้เยอะ
ครับ
ตอนนี้ครับเราไปดูรายละเอียดจากเจ้า พี ดี Eco Tool นะครับราวแขวนผ้าแบบโยกนะครับจาก Home Decorative Product กันครับ
ครับ
Home Decorative Product คือผู้นำเข้าอุปกรณ์ประกอบเฟอร์นิเจอร์ชั้นนำจากต่างประเทศทั่วโลก เราเน้นทุกการคัดสรรและใส่ใจในทุกรายละเอียด ทั้งในเรื่องของนวัตกรรมและการดีไซน์ รวมไปถึงประสิทธิภาพและความปลอดภัยที่จะเกิดขึ้นกับเฟอร์นิเจอร์ของคุณค่ะ วันนี้วุ้นมีอุปกรณ์ดีๆ ที่ครบครัน ทั้งในเรื่องของดีไซน์และฟังก์ชันมาแนะนำค่ะ พี ดี Eco ทู ที่แขวนผ้าแบบก้านโยกจาก Home Decorative Product ที่จะช่วยให้พื้นที่สำหรับการแต่งตัวของคุณ สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกสบายและเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้น จึงสามารถแก้ปัญหาของพื้นที่ที่จำกัดได้เป็นอย่างดี ทั้งภายในบ้าน คอนโดมิเนียม และสำนักงาน เพียงติดตั้งชุดอุปกรณ์เข้ากับตัวตู้ เมื่อต้องการใช้งานก็แค่เพียงดึงที่ก้านโยกของตัวอุปกรณ์ เพียงเท่านี้คุณก็สามารถที่จะหยิบเสื้อผ้าได้โดยง่าย เสื้อผ้าชุดสวยของคุณก็จะถูกจัดเก็บและเลือกใช้งานได้อย่างง่ายดาย สะดวกสบาย เนื่องจากชุดอุปกรณ์สามารถติดตั้งได้กับตู้ที่มีความสูงมากถึง สาม เมตร พี ดี Eco ทู มีรูปทรงเพรียวบาง แต่สามารถรองรับน้ำหนักของการแขวนได้มากถึง สิบสอง กิโลกรัม และถ้าหากคุณเป็นคนที่มีเสื้อผ้าสำหรับการจัดเก็บในปริมาณมากๆ น้ำหนักในการแขวนจะยิ่งส่งผลให้ตัวอุปกรณ์ มีแรงดึงที่ลื่นและเงียบมากยิ่งขึ้น และนี่ก็เป็นอุปกรณ์ประกอบเฟอร์นิเจอร์ดีๆจาก Home Decorative Product ที่วุ้นนำมาฝากค่ะ
และสำหรับวันนี้นะครับ
ครับ
ทางรายการโชว์รูมก็ขอมอบหนังสือ eCity นะครับไปสำหรับอัปเดตข่าวสารต่างๆนะครับในวงการนะครับของโปรเจกต์ต่างๆของ เอ ที นะครับแล้วก็คอลัมน์ต่างๆที่น่าสนใจด้วยนะครับมอบให้คุณ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เชอรี่ครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณมากนะครับพี่เชอรี่ครับเอาละครับแต่ว่าตอนนี้นะครับสาวๆแบบพี่เชอรี่น่าจะถูกใจช่วงนี้นะครับผมโชว์เรียลของเรานะครับวันนี้เนี่ยจะเอากระเป๋าเก่า
ค่ะ
มาทำเป็นชั้นวางของนะครับ
โอ้โห
ทำได้เหรอคะ
เออทำได้ครับพี่เดี๋ยวคอยดูเลย
มีมีเยอะมากเลยกระเป๋าที่บ้านนะคะ
อ่ะงั้นพี่เชอรี่ต้องตั้งใจดูครับไปดูกันครับกับโชว์เรียลครับ
ครับ